เค้กวันเกิดให้ผู้บ่าวแหน่พะนะ มันก็ต้องใช้อาคมกันแล้ว เริ่มจากตีวิปครีมแบบผง วิปครีมอันนี้มีพิกัดช้อปปี้อยู่หน้าโปรไฟล์เอื้อยเด้อ ตีง่าย ใส่ผงวิปครีมไป 6 ช้อน น้ำ 12 ช้อน จากนั้นก็ตีจ้า ใส่น้ำเย็นๆ เด้อ มื้อนี้เอื้อยใส่ขนมปัง เอาวิปครีมมากั้นขอบแบบนี้ แล้วก็บีบอันไส้ฟิลลิ่งสตรอเบอรี่ลงไปตรงกลาง พิกัดอยู่หน้าโปรไฟล์คือกัน บัดนี้ก็มาบีบวิปครีมให้เต็มแผ่นเลยเด้อ บีบแบบนี้จ้า แล้วก็เอาบัตรอันอีฟแอนด์บอยบ่ได้ใช้ ย้อนโควิด บ่ได้ซื้อเครื่องสำอางเลย ก็เลยได้เอาบัตรมาปาดเค้ก เอามาปาดจ้า ล้างดีๆ ก่อนเด้อล่ะ ปาดให้เรียบเลยเด้อ บัดนี้ก็เอาไปแช่เย็น ถ้าเฮาปาดแล้วแล้วให้มันเซ็ตโต แบ่งวิปครีมมาผสมกับผงโกโก้จ้า ตีๆ คนๆ ให้เข้ากันให้เป็นเนียนๆ แบบนี้เลยเด้อ บัดนี้เฮาก็เริ่มมาเขียนเค้กเป็นอักขระลงยันต์ ลงยันต์ให้มีความขลัง ไผเห็นก็ต้องรัก ไผเห็นก็ต้องหลง เขียนแบบง่ายๆ แต่ดูมีมิติลี้ลับ แล้วก็เขียนคำอวยพรลงไป ก็ขอให้เพิ่นรวยๆ เนาะ ผู้บ่าวเฮาเนาะ รวยแล้วก็ต้องฮักเฮาบัดนี้ หลงพร้อมเด้ บ่ฮักซื่อๆ เขียนไปเลยจ้า แล้วก็เพียงกูคนเดียวเท่านั้น ขอบๆ มันก็ว่าง เฮาก็เขียน เขียนไปเลย เฮาอยากบอกอิหยังเขา บอกรัก บอกขอเงินแหน่ บัดนี้ก็เสียบป้ายลงไป เสียบเทียนลงไป จุดไฟ เอา ซุคนเตรียมตัว Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday to you ให้เงินเพียงกู ก็ขอสุขสันต์วันเกิดให้ซุมผู้บ่าวของเดือนนี้เด้อจ้า